โอ้ อันนี้ก็ดู โอ้ ปลาค่อเหยอะ ปลาค่อเหยอะ ปลาช่อนใหญ่นะครับ ปลาช่อนใหญ่นะครับ ตัวใหญ่มากเลยนะครับ โอ้โห ปลาช่อนใหญ่หนึ่งตัว สองตัวนะครับ แล้วปลาช่อนเล็กอีกสองตัว โอ้ แค่นี้ก็คุ้มมากเลยนะครับ ปลาตัวใหญ่มากเลยนะครับ ปลาตัวใหญ่มากเลย โอ้ อีลุงมาจากบ้านเลอ
หนองน้ำคำ
อ๋อ หนองน้ำคำเนาะ
ครับ
โอ้ ลุงมาจากบ้านหนองน้ำคำนะครับ หนองน้ำคำก็ติดกับโพนแดงนะครับ ติดเหล่านกยูงนะครับ อยู่กึ่งกลางนะครับ ก็มาจับปลากันนะครับ อ๋อ กระโดดแล้ว ปลากระโดดแล้วนะครับ เมื่อกี้ปลากระโดดนะครับ นั่น เหยาะอี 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 โอ้ เสียดายเด้ เสียดายเด้ พูน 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 ตัวบักเยอะ โอ้ เนี่ย มุมนี้นะครับ มุมนี้คนก็จะเยอะหน่อยนะครับ มุมนี้ก็จะเยอะหน่อยนะครับ เมื่อกี้คนก็ได้ปลาตัวใหญ่อยู่นะครับ ก็มีการดีอกดีใจนะครับ ดีอกดีใจนะครับ มีการดีอกดีใจร้องกันลั่นเชียว บางทีก็ได้ตัวเล็ก บางทีก็ได้ตัวใหญ่นะครับ โอ้ ได้ตัวเล็กได้ตัวใหญ่นะครับ นี่ก็กิจกรรมการจับปลานะครับ เป็นวิถีชีวิตของชาวบ้านนะครับ จะลงห้างโพดบ่ เนี่ยนะครับ กิจกรรมการจับปลานะครับ กิจกรรมการจับปลาของชาวบ้านเป็นวิถีชีวิตบ้านๆ นะครับ ชีวิตคนกรุงก็ใช้ชีวิตแบบคนกรุงนะครับ ชีวิตชาวบ้านก็ใช้ชีวิตแบบบ้านๆ นะครับ เป็นการกิจกรรมการจับปลานะครับ กิจกรรมการจับปลาได้ปลาตัวเล็กบ้างตัวใหญ่บ้าง โอ้ อันเดโดดละเด โอ้ คือหมานแท้นะฮะ หลายโตแท้ สี่ห้าโต โอ้ เปิดลงกลางได้หลายอยู่เนาะ โอ้ อันนี้ก็ถือว่าโชคดีเลยนะครับ โอ้โห ได้ปลาตะเพียนตัวใหญ่มากเลยนะครับ ก็มีปลาขาวนะครับ โอ้โห ตัวใหญ่มากเลยนะครับ โอ้โห คุ้มอิ่มแล้วตัวเดียวนะครับ ปลาตะเพียน เสียดายมันตายไปแล้วนะครับ